นี่คือที่ทำงานของเรานะคะ ก็คือโรงพยาบาลเอเชียนี่สวยงามมาก งานเรามีรถกอล์ฟด้วยทุกคนขี่ผ่านฟิวไปแล้ว เหลืออีกแปดนาทีนะคะ ชีวิตแทบขาดใจ สัตว์ไว้เก่า สวัสดีค่ะ มาเจอกันใหม่ในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่หม่อนทำคอนเทนต์ว่า หนึ่งวันหลังเลิกงานของหม่อนไม่หนึ่งวันแล้วสิ คือมันใกล้จะหมดวันแล้วแหละ ก็คือตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงห้าสิบสองแล้วทุกคน เหลืออีกแปดนาทีนะคะ ชีวิตแทบขาดใจ อันนี้ก็คือเราเดินออกมาพูดข้างนอกเปิดคลิปข้างนอกกันนะคะ เพราะว่าอายคนที่ทำงาน อันนี้อะให้ดูข้างหลังนี้ตึกทองทองเนี่ยก็จะเป็นแบบโรงพยาบาลเอเชียนะคะ เป็นที่ทำงานหมด ที่ทำงานเรามีรถกอล์ฟด้วยทุกคนขี่ผ่านฟิวไปแล้วอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าหลังเลิกงานอีกแปดนาทีมันทำอะไรบ้าง ที่ทำงานเรานะคะ ก็คือโรงพยาบาลเอเชียนี่สวยงามมาก อยากให้ดูข้างในมากนะคะ จะพาเข้าไปดูแบบนิดๆหน่อยๆนะคะแปดนาทีที่มีค่าของเรานะคะ นี่วิชังกาลีอย่างนี้เลยนะคะ เข้ามาในโรงพยาบาลก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ก็จะมีแบบที่นั่งรอแบบนี้ นี่ก็จะมีวัดอุณหภูมิแปะสติกเกอร์แบบนี้ สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ แต่เราไม่ได้ทำงานตึกนี้ นะคะ <laughs> พูดทำไม ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ถามถึงตึกทำงานเรา อะไรจ๊ะโวยวายอะไรจ๊ะพี่ อ๋อ เอากลับไปกินเหรอ นี่ ถามถึงตึกที่ทำงานเราก็คือ ตึกนี้เลยนะคะ เราจะทำอยู่ตรงที่มีป้ายฟ้าๆทุกคนเห็นไหมคำว่ามาตรฐานโลก เออ เรานั่งตรงนั้นเลยไปเข้าไปข้างในไม่พูดแล้วนะเขิน อีกสองนาทีเท่านั้นนะคะ แบบสแกนนิ้วไปก็เท่านั้น เพราะว่าเราก็จะต้องรอผู้ชายมารับอยู่ดีเนี่ย ผู้ชายบอกว่าสรุปเสร็จแล้วประชุมเสร็จแล้ว ตอนแรกเราก็แบบจะกลับกับเพื่อน สรุปผู้ชายบอกไม่ต้อง แต่ตอนนี้ผู้ชายยังไม่มาเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวเราจะถ่ายตั้งไว้นะ ผู้ชายก็จะชะแวบแว้นมาตรงนี้เลยทุกคน เป็นรถแบบสีชานม เอ้ยไม่ใช่สีนมชมพู เราก็จะมานั่งรออย่างเงี้ยทุกวัน ตอนเนี้ยก็เป็นเวลา หกนาทีละ คือเลิกงานมาหกนาทีเราก็จะต้องนั่งรอนางอะไรเงี้ย เออ แต่เพื่อนเราไปถึงไหนแล้ว มาแล้วทำไมถึงมาช้า <laughs> แว้นมาเลยเห็นไหมทุกคนบอกแล้ว เราก็จะรออย่างเงี้ยทุกวัน วันนี้ก็เกินมาประมาณหกนาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปบ้านป้ากับแม่ต่อนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันทุกคน เราก็จะแว้นแบบอย่างเงี้ยโอ้โห ทุกวันนะคะ เว้ย <laughs> เดี๋ยวลง คือว่าถ้าฝนไม่ตกเราก็จะไม่ขับรถออกมา เพราะว่าแบบบ้านแม่เราที่เราจะไปก็คือแบบมันใกล้มากอะไรอย่างเงี้ย เออ ชีวิตติดชิลนะทุกคน ไป ลุย สักร้อยเก่า ดูดิ แม่นี่คืออะไร แม่นี่คือใส่
เนี่ยเหรออ๋อมันเบี้ยว
แม่ แม่นี่ยี่ห้อไหน กันโควิดได้จริงใช่ไหม
มันเกี่ยวกับหมวกไงมันเลยเบี้ยว
อ๋อโอเค โอเค โอเค เราก็กำลังรอ คือทุกคนมันก็เป็น feel แบบว่า คือที่มอนถือได้ทุกคนอย่าเพิ่งดราม่านะที่มอนถือได้เพราะว่ามันเป็นในซอยเออแล้วตอนนี้คือฝนมามืดเลย มันเป็นในซอยแล้วเราก็ขับแบบเบาๆแบวๆนอกจากคนขี่จะกวนตีนนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมประมาณ
ลองมันเวอร์
แทแดนถึงแล้วบ้านอาเกียง นี่ก็
ก็เป็นอย่างแรกนะคะ
เอาไปแล้วนี่ไง
ที่เรามาบ้านแม่แล้วเราได้คือผ้าถุง แม่บอกว่าให้ไปล้างตีนล้างทุกอย่างเราก็สวมผ้าถุง แม่กลัวโควิดพี่อ๋องก็จะมานั่ง
มาก
แล้วก็เปิดคอมแบบนี้นะเขาก็จะนั่งเขียนโปรแกรมโปรแกรมอะไรของเขาใช่ไหมเออแล้วเมื่อกี้ก็คือแบบ
เข้าเกมดิครับวัยรุ่น
<laughs> คือแบบมีคนชวนตั้งตีเล่น อาร์ โอ วี ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปล้างเท้าแล้วก็กินข้าวล้างยัง แม่พี่อ๋องยังไม่ล้าง
เออ
ป้าเรานะคะก็นอนดูทีวี และนี่คือกับข้าวที่แม่เตรียมไว้ให้ทุกคน เราจะเปิดมา จึงจึงจึงชึงโอ้โห มีผัดหอยลาย ของโปรดเราเลยนะคะ แล้วก็ปลาทูนึ่ง อันนี้เป็นแกงเขียวหวาน ว้าว เราก็จะมากินข้าวกันแบบนี้ หอยลายแม่วายหอยลายแม่ตัวใหญ่มาก กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก อร่อยไหม กับข้าวบ้านแม่
อร่อยแต่เจ็บ
เป็นร้อนในใช่ไหม
เป็นร้อนในโคตรบ่อยเลย เป็นทุกๆสองอาทิตย์เลยมั้งเขาอะช่วงนี้
อันนี้คือ ปลาทูเนื้อแน่นมาก เป็นปลาทูนึ่งทุกคน
ทอด
นึ่ง
ทอด
นึ่ง แม่บอกว่านึ่ง
ทอด
นึ่ง แม่ เดี๋ยวถาม เธอว่าทอดใช่ไหม
ทอด
ยืนหยัดใช่ไหม
เนี่ยปลาทูปลาทูทอดหรือปลาทูนึ่ง
นึ่งทอด ปลาทูนึ่งทอด
<laughs> เอาใหม่ เอาเอานึ่งหรือทอด
ทอดดิปลาปลาทูนึ่งแล้วเอามาทอด ก่อนแล้วมึงบอกว่าปลาทูเลย
<laughs> โอเค รู้เรื่องสรุปว่า
ปลาทูทอด
<laughs> ไหนไหนก่อน
แล้วลูกอ่ะ
หอยใหญ่มาก ลูกอยู่เมืองเหนือ อืม หอยใหญ่ อร่อย ทุกคนคือ แม่มีพรสวรรค์อย่างหนึ่ง คือแม่ทำกับข้าวอร่อยมาก เมนูที่อร่อยของแม่ขอสองเมนูอะไรบ้าง
ไก่ตุ๋นมะนาวดอง
ไข่ไก่ตุ๋นมะนาวดอง อีกเมนูอะ
เพิ่งกินไปไม่นานอ่ะนึกไม่ออกว่ะ
อะไรอะ
เออเพิ่งกินไปไม่นานเนี่ย
เต้าหู้ทรงเครื่องเหรอ
ไม่ใช่
ผัดผักบุ้ง
ไก่ผัดขิง
อ๋อไก่ผักขิง ส่วนตัวหมอนเองเหมือนพี่อ๋องอย่างหนึ่งก็คือไก่ตุ๋นมะนาวดอง แล้วก็ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นมันแหมะแบบมันไม่เหมือนที่ไหนอะทุกคน อืม อวยเนาะ อีกแป๊บนึงเดี๋ยวจะลงทุนให้แหมะขายกับข้าวแล้ว แต่แบบว่าสถานการณ์ตอนนี้พักก่อน พอเรากินเสร็จนะคะ พี่อ๋องก็จะไป ล้างจาน อืม ก็จะอิ่มอร่อยทุกเย็นเลยนะคะ แล้วก็พอกินเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าไปนั่งเล่นในห้องปลานะ มาเดี๋ยวจะพาเข้าไป ชื่อ จึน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 เข้าไปหาปลาก่อน
ไอ้ที่แขนหนูฉีดฉีดยาแล้วมันมันมันเป็นไข่ไข่ลั่นขึ้นมา
ไม่เป็น นี่
แหมยังไม่หายเลย
ไม่เป็นอะไรเลย
หนูมันเป็นกี่เดือนมาแล้วอ่ะเดือนเดือนกว่า
ป๊าป๊าจ๋า อัดคลิปทำ YouTube YouTube มันทำเงินได้ด้วยนะป๊า ป๊ารู้เปล่า
อืม
ถ้าเกิดเราลงแล้วมียอด subscribe เยอะๆอะ ป๊าหวัดดีกล้องหน่อยดิ
สวัสดีครับ
ห้องก็จะเป็นแบบทะลุเห็นข้างหลังแบบนี้ <laughs> แล้วก็จะมานั่งแบบนี้ทุกเย็นเลย แล้วก็มาดูทีวีดูข่าวกับป๊านะ ก็จะเพลินๆ นี่ทุกคนเราก็ใส่เสื้อกันฝนเหมือนกัน คือมันตกปล่อยๆแหละ ยังพอกลับได้อยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่า
ไอ้มอนใส่หมวก
สองทุ่มสี่สิบ อืม
ปลุกในลม
แล้วจะใส่ยังไงนี้ ก็มีหมวกอันนี้ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหลังเลิกงานนะคะ ว่าหมอนทำอะไรบ้าง กิจวัตรประจำวันก็เป็นทำนองประมาณนี้เลย ก็ไปกินข้าวบ้านแม่ แล้วก็คือวันนี้ที่คิดไว้ว่าจะไปหาน้องอะคือมันไม่ทันจริงๆ แล้วก็ฝนมันก็ตกปล่อยๆ ก็เลยกลับคอนโดนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดใครที่ดูมาถึงตอนจบเนี่ยคือหมอนขอบคุณมากจริงๆหมอนไม่รู้ว่าคลิปมันจะน่าเบื่ออะไรหรือเปล่านะคะหมอนก็อยากให้เพื่อนๆถ้าเกิดหมอนทำคลิปดีไม่ดีก็ช่วยติชมหมอนก็ได้เนาะติชมแบบสุภาพนะคะ ก็ขอบคุณมากใครที่ใจดีนะคะ กดไลค์ให้หมอนหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน่ารักขึ้นกว่านี้อีกก็กด subscribe ให้หมอนนิดนึงนะคะหมอนจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปบ่อยๆ ซึ่งช่วงนี้หมอนอยากอัดอะไรหมอนก็อัดเนาะก็วันนี้เพิ่งได้โพสต์รูปใน Facebook ไปว่าแบบเอออยากอยากถามเพื่อนๆว่า ถ้าหมอนจะทำคอนเทนต์อะไรลง YouTube อยากดูอะไรกันเอออันนี้ก็เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้จาก YouTube นี้เหมือนกันนะคะหมอนจะได้ทำคอนเทนต์ออกมา ให้เพื่อนๆอยากดูมากขึ้น บ๊ายบายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัย บ๊ายบาย